สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ คนนะคะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้จะเป็นนาที่ลำไยนะคะ ถ่ายให้เบิ่งตอนนั้นล่ะค่ะทุกคนนี่ ตอนที่ลำไยนะคะ กับอ้ายชายพากันหว่านนะคะ ทุกคนนี่ อุ้ย ข้าวงามงามค่ะ เบิ่งเลยค่ะทุกคน มาเบิ่งผลงานอ้ายชายหว่านข้าวนี่ค่ะ อู้ อ้ายงามงามเบิ่งแน่
ตัวใหญ่เนาะ
เออ
เห็นลูกกัน
พุ้นน่ะ หม่องที่เจ้าหว่านอยู่พุ้นน่ะ ไฮ่พุ้นงามอยู่ มีคนมาบ่
ไหน ผมดูตรงนี้ ตรงฝั่ง ดูตรงฝั่ง
พุ้นนะคะทุกคน โอ้ย งามอยู่ค่ะทุกคน งามอยู่ ฝีมืออ้ายชายนะคะ มื้อแรก เอ้ย บ่แม่น เขาเอิ้นว่าหยังก่อ การทำนาครั้งแรกนะคะทุกคนนี่ สวยอยู่ค่ะ ข้าวงามอยู่เนาะค่ะเนาะ เป็นข้าวนาหว่านค่ะทุกคนนี่ นี่ค่ะ โอ้ ข้าวงามอยู่ค่ะทุกคน พุ้นน่ะ โอ้ ทุกคน งามงามค่ะ นี่ค่ะ นี่ทางไปนาเฮาเนาะค่ะ อันนี้แหละค่ะทุกคน นา อันนี้เขาเอิ้นว่านาดงนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นนาดงเนาะ ต่างจากเมื่อกี้ที่ลำไยพาไปเบิ่งนะคะ เมื่อกี้นี่จะเป็นนาบ้านนาแสนะคะ เป็นนาบ้าน อันนี้จะเป็นนาดงนะคะ หรือถ้าลำไยกลับมาอยู่บ้านนะคะทุกคนนี่ มาอยู่หม่องนี้ก็โอเคเด้อค่ะ นี่หม่องนี้ หม่องนี้นี่ก็สิแบบบ่ได้ใกล้หมู่บ้าน บ่ได้ไกลหยังนะคะ แต่ว่าก็มีคนมาออกมาเบิ่ง มานอนอยู่นา มาอยู่นาจั่งซี้ก็หลายอยู่ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นนาเขาเจ้านะคะ ฝั่งนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นนาของลำไยค่ะ นี่ หม่องนี้ก็น่าอยู่คือกันค่ะทุกคนนี่นะคะ อุ้ย อ้ายชายนะคะ ฝีมืออ้ายชายหว่านข้าวค่ะทุกคน เบิ่งเนี่ยค่ะ งามงามค่ะ อ้ายชายกับลำไยนะคะ เพิ่งมาเฮ็ดปีแรกนะคะ นี่แหละค่ะจุดประสงค์นะคะ ที่เฮาอยากมานะคะ อยากมาเบิ่งนะคะ ผลงานเฮาปีแรกนะคะ ตอนแรกที่เฮานะคะ ว่าสิพากันวางแผนนะคะ กลับมาอยู่บ้านนะคะ ก็เลยพากันมาหว่านข้าวไว้ท่านะคะ คือจั่งคลิปที่แล้วที่ลำไยถ่ายให้เบิ่งนะคะ ไอ้คลิปที่ช่วงพู้นนะคะ ทุกคน ช่วงถ้าผู้ใดติดตามลำไยนะคะนะ ก็สิมีคลิปที่ลำไยนะคะ ถ่ายภาพตอนที่อ้ายชายกับลำไยนะคะเนาะ พากันหว่านข้าวนะคะ ทุกคน อันนี้เฮาก็มาพาอัปเดต มาอัปเดตนานะคะ มาอัปเดตข้อมูลนะคะ ว่าเป็นจั่งใดนะคะ อ้าย สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับสวัสดีก่อนเร็ว
อีกรอบหนึ่งนะคะเบิ่งผลนะกับอาภูผา
สวัสดีครับก่อน
เป็นจั่งใดผลงาน
งามแฮง
งามแฮงเนาะ พุ้นน่ะ อู้ งามคักค่ะทุกคน ข้าวนาหว่านนะคะ ข้าวนาหว่านเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วค่ะทุกคน นี่ลำไยว่านี่ค่ะ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตนะคะ อันนี้จะเป็นทางน้ำไหลนี่ค่ะทุกคน น้ำท่อเพิ่นไหลลงนี่
อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อน
ถ้าสิเฮ็ดตรงใส่ก็ได้นะคะนี่
นี่เขาเอิ้นหยังก่อน อันนี้
อันนี้หัวอีพุก หัวพุก ใบพุก
ที่พ่อใหญ่ต่ำแล้วแกงนี่
แกงได้
เดี๋ยวนั่ง
เป็นตามาใส่เบ็ดบ่ค่ะนี่ทุกคนนี่ โอ้ย บรรยากาศดีอยู่ค่ะทุกคน โอ้ ทุกคน ดอกไม้ สวยเนาะค่ะ เป็นธรรมชาติสวยงามมากๆ เลยค่ะทุกคน มาชมไฮ่ชมนานำกันเด้อค่ะ นี่ค่ะทุกคน นาลำไย ฮะ
ไปบ้านเขา
<laughs> สวย
เอารถไปเถียง
เออ ไปบ่
เดี๋ยวย่างไป เดี๋ยวค่อยขับรถตามไป
เออ
เอาภูผาไปกับป้าไปเลย
มา
เอานี่ไปด้วย ถือนี่ไปด้วย ลุงเอารถไปไว้ที่เถียงนาก่อน ไป เดินไปหาป้ายาย
อู้ ข้าวงามคักค่ะทุกคน
ป้าไป
เดี๋ยวเฮาสิย่างไปเถียงนานำกันนะคะ มาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาค่ะทุกคน อันนี้เป็นต้นอันพุกค่ะทุกคน สวยๆ นะคะ สวยๆ เลยค่ะทุกคน มาชมเพลินๆ นำกันเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีดีค่ะ เนาะ อาภูผาเนาะ พาหลานมาย่างเล่น อู้ ค่ะพุ้นน่ะ เบิ่งได้ไหมคะนี่ งามค่ะนี่ นาข้าวเนาะค่ะทุกคน ผลงาน งามค่ะ นี่พอดีพอดีเลยนี่ เพิ่นหว่านพอดีนะคะนี่ บ่ห่างจนเกินไปหรือบ่ถี่จนเกินไปนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวเจ้าดอนะคะนี่ ถ้ามีโอกาสมาอีกเทื่อนึงนะคะ <laughs> ก็สิได้มาถ่ายตอนข้าวเหลืองๆตอนเกี่ยวข้าวนะคะทุกคน เดี๋ยวลำไยสิหาเวลาว่างมา อันนี้เฮาก็หยุดแค่ประมาณ 3-4 มื้อเด้อค่ะนี่ ที่ลำไยหยุดพร้อมกันกับอ้ายชายก็เลยว่าพากันมานะคะทุกคน หาเวลาว่างมานะคะ เดี๋ยวอยู่บ้านหน่อยก็บ่เป็นหยัง ก็คือเฮาก็อยากมาเนาะค่ะทุกคน มาชมนะคะ มาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นอันนี้เด้อค่ะทุกคน นี่ต้นไม้กวาดนี่ค่ะทุกคนนี่ ต้นไม้กวาด เอาภูผาเดินไหวไหม ให้ป้ายายอุ้มไหม ให้ป้ายายอุ้มไหมคะ หรือว่าจะเดิน ให้ป้ายายอุ้มไหม ให้อุ้มไหมคะ มา อึ๊บ นะ เอาคาบ คาบป้ายายไหม <laughs> ทุกคน อ่ะ คาบ คาบป้ายายเร็ว คาบป้ายาย เอาขาคาบป้ายายไหม เอา <laughs> เออ สิอุ้มหลาน หลานผัดบ่อันนั้นค่ะทุกคน บ่คาบเอวเฮา เดี๋ยวถ่าลุงชายก่อนเนาะสันเนาะ ไป ย่างไปนำกัน หรือสิย่างไปพร้อมป้ายายบ่ หรือสิถ่าขี่รถ ถ่าขี่รถบ่ ขออภัยค่ะทุกคน เมื่อกี้นี่ ว่าสิอุ้มหลาน หลานบ่คาบ อ่ะ ไปหาลุงเร็ว ไปหาลุง ไป ไป เออ <laughs> ให้หลานหน่อยขึ้นรถค่ะทุกคน เดี๋ยวลำไยเปิดประตู อ่ะ เดี๋ยวนะคะทุกคน อ่ะ ไปเลย ไปจอดรอบนเถียงนาเลยค่ะ เดี๋ยวป้ายายเดินตามนะ ไปเลย ทิมแล้วนะคะทุกคน อันนี้ลำไยถ่ายแบบว่า ภาพแบบสดๆเลยเนาะค่ะทุกคน แบบว่าอัปเดตบรรยากาศภาพสดๆเลยค่ะ เออ แบบว่า อยากให้ทุกคนได้รับชมนำเนาะค่ะเนาะ โอ้ ทุกคนเบิ่งแล้วแบบว่า สวยมากค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นตอนเย็นๆนะคะนี่ อู้ นู่นนะ เบิ่งพ่อเพิ่นตัดคันไถนาแปนเอิดเติดเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะทุกคน เบิ่งพุ้นนะ นาข้าวแม่งามงามทุกคน งามแฮงนะคะ โอ้ นะคะ งามเนาะค่ะ มาชมเพลินๆไปนำกันนะคะนี่ เดี๋ยวมื้ออื่นลำไยก็สิมาอีกนะคะ มื้อนี้แบบว่ามาฮอดแล้วก็เลยมาส่องเบิ่งนานะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาอีกอยู่ค่ะนี่ พ่อเพิ่นตัดคันไถนาแปนเลยค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่ได้ใส่รองเท้าบูทมานะคะ ทุกคน ใส่กางเกงขาสั้นนะคะ กับเสื้อธรรมดา เดี๋ยวเราต้องใส่แบบว่าเสื้อแบบเต็มยศนะคะ ทุกคน <laughs> ใส่กางเกงขายาว ใส่หมวกใส่หยังนะคะเนาะ นี่ค่ะ ลำไยแบบคิดฮอดแฮงนะคะ ทุกคน คิดฮอดนาแฮงเนาะ ก็เลยมาก่อนนะคะ <laughs> นี่ค่ะ โอ้ย งามนะคะ ทุกคน มึงเนี่ย พุ้นเด้อค่ะ สุด พุ้นเด้อค่ะ สุดกอไผ่ไปทางพุ้นเลยนี่นา ไปฮอดพุ้นเลย อันนั้นก็ป่ายางนะคะ โอ้ย งามคักค่ะทุกคนนี่ นะคะ นี่ฝั่งนี่นะคะ นะทุกคน งามนะคะ งามคักงามแน่ ทุกคนพุ้นนะ นี่ไหม ข้าวสวยๆเลยค่ะ พวกนี้ค่ะทุกคน อ่อนซ้อน ได้กลิ่นหอมข้าวค่ะทุกคน หอมหอม หอมกลิ่นอายข้าวนะคะ เบิ่งพุ้นนะ ไฮ่นี่ก็งาม มีแต่ไฮ่งามๆค่ะทุกคนนี่ ไฮ่นี่ก็งาม นี่ต้นอีพุกค่ะทุกคนนี่ หัวอีพุกนะคะ ต้นพุก อู้ย ทุกคนเบิ่งเลย เบิ่งทุกคนนี่ อันนี้นาลำไยนะคะนี่ นี่ อันนี้จะเป็นนาอีกคนหนึ่งนี่ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นอีกคนหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ทางย้อนหลัง อันนี้ทางมาเมื่อกี้นะคะ อู้ย ทุกคน มาบ้านยามนี้นะคะ สวยเขียวสวยมากเลยค่ะทุกคน แบบว่าบรรยากาศดีนะคะ บ่ผิดหวังเลยค่ะนี่ คันลำไยทำตามแผน ตอนนี้ลำไยก็สิอยู่นา อยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละค่ะทุกคน คันทำแบบตามแผนนะคะเนาะ ก็สิอยู่ไฮ่อยู่นานะคะ ก็สิถ่ายแต่ไฮ่แต่นาให้ทุกคนได้รับชมนำกันนั่นนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อู้ย ทุกคนเบิ่งเลยค่ะ สวยคักสวยแน่ค่ะทุกคน งามงามค่ะ เดี๋ยวลำไยสิย่างไปหาอ้ายชายนะคะ อ้ายชายพาหลานไปพุ้นแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นป่ายางน้อยนะคะนี่ ป่ายาง ต้นหมากตอง อันนี้ก็เป็นยางน้อยนะคะ ยาง แล้วก็กรีดอยู่ค่ะนี่ เอาแบบมาส่องเบิ่งนะคะ ก้นส่องเบิ่งขาวๆ อุ้ย อ้ายงามคัก ฮะ มีอยู่บ่เบ็ด
มีอยู่
เอามาว่า มาสร้างว่าแท้ นี่ค่ะทุกคน ไฮ่ยาง มีป่าหวายนำเด้อค่ะนี่ อันนี้จะเป็นเถียงนาค่ะทุกคน <laughs> อาจจะฮกแหน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นปุ๋ยนะคะ เพิ่นเอาปุ๋ยเอาหยังมานะคะ เนี่ย เถียงนาเพิ่นก็สิมีแต่ไอ้พวกปุ๋ยแหน่ พวกไอ้อันนี้ก็น้ำกรดไหมคะทุกคน ที่เพิ่นหยอดยางนะคะ อันนี้เถียงนาเพิ่นยังบ่ทันได้แบบว่าพร้อมนะคะทุกคน แบบบ่ค่อยได้อยู่เห็นไหมคะ เออ นี่ ก็เป็นที่พักชั่วคราวนะคะ มันเริ่มจะพังแล้ว แต่ละลำไยคิดว่าเนี่ยแหละ ลำไยกับอ้ายชายว่าสิมาซ่อมแซมนะคะ นะคะ มาซ่อมแซมเฮ็ดดีๆ แล้วก็เฮ็ดเป็นแบบห้องนอนห้องหยังนะคะ เฮ็ดหม่องกับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เออ มาอยู่นาจั่งซี้ก็ดีเด้อค่ะทุกคนนี่
ไปขุดขี้ตะโลย
เออ มึงพุ่นน่ะอ้ายชาย โอ้ คือเจ้าก็คือแต่อ้าย
นี่เบ็ด
โอ้ คือแท้ ใส่เบ็ด โอ้ มีเบ็ดตัวนั้นนี่ นี่ค่ะทุกคน เบ็ด
ขุดขี้ตะโลย
มีเบ็ดหลายอยู่นี่
ต้องหลุดดีกว่า
นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นแป้นนะคะ เถียงนา อาจสิฮกแหน่จักหน่อยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นกวดพวกไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังก่อนล่ะ ไอ้น้ำกรดค่ะ เพิ่นเฮ็ดน้ำกรด หยอดน้ำกรดนะคะ ที่หยอดยางนะ ก็จะมีขวดน้ำกรดหลายแหน่จักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย งามค่ะ ค่ะทุกคน เนาะ เบิ่งแล้วเขียวสวยงามค่ะ ลำไยอ่อนซ้อน ย่างมาฝั่งพี้ก่อนค่ะ มันจะมีฝั่งทางพู้นค่ะทุกคน ฝั่งที่ลำไยอันถ่ายนะคะ ที่ว่าพากันหว่าน ฝั่งที่ว่ามีห้วยนะไหมคะทุกคน มีห้วย มีต้นกล้วยฝั่งพู้นนะ เออ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ต้นกล้วยอยู่ฝั่งพู้น แต่ว่าลำไยใส่กางเกงขาสั้นค่ะทุกคน เออ เดี๋ยวหญ้าเพิ่นสิบาดขานะคะ ถึงแม้ว่าพ่อเพิ่นก็อันนี้อยู่ มันสิย่างไปได้บ่คะทุกคน คือต้องย่างไปอีกหม่องพุ้นนะคะทุกคน หม่องกอไผ่พุ้น อันนั้นจะเป็นไฮ่มันนะคะ ต้องย่างไปอีกนะคะ หม่องกอกล้วยเห็นบ่คะทุกคน หม่องกอกล้วยพุ้นนะคะ หม่องกอกล้วย โอ้ย อ่อนซ้อนนะคะทุกคน ข้าวงามคักงามแน่ค่ะ เออ มาอ่อนซ้อนนำกันเด้อค่ะ น้ำเพิ่นก็กำลังพอดีนี่ค่ะทุกคนนี่ น้ำก็กำลังพอดีนะคะนี่ ข้าวงามๆเลยค่ะทุกคน หอมนะคะ หอมกลิ่นข้าวไหมคะ เพิ่นสิหอมเป็นเอกลักษณ์นะคะ กลิ่นข้าวกลิ่นนาน่ะไหมคะทุกคน ลำไยหอมหอมตอนนี้นะ นี่ค่ะ โอ้ยทุกคนงามแฮง แม่บอกอยู่ว่าถ้ามาหน้าใส่เกิบบูทกับใส่กางเกงขายาวเด้อว่าซั่นตอนแรกลำไย ว่ามื้ออื่นสิมานะคะบัดนี้นี่ใจร้อน <laughs> ตอนแรกไปเบิ่งหน้าบ้านน้าแสงก่อนนะคะไปเบิ่งบัดนี้ขากลับก็เลยว่าเออลองมาแวะเบิ่งแป๊บนึงนะคะมื้ออื่นค่อยสิแต่งตัว ใส่เกิบบูทใส่ <laughs> กางเกงขายาวยังให้พร้อมเนาะค่ะ เออ ค่อยไปในแม่สิพาไปเบิ่งฝั่งพู้นค่ะทุกคนฝั่งทางเถียงนาเก่านะคะหม่องต้นกอไผ่นะจะเป็นเถียงนาเก่านะคะทุกคน ที่แม่เคยถ่ายแล้วก็เป็นต้นกล้วยนะคะต้นกล้วยที่อ้ายชายหว่านอยู่ไฮ่นั่นนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งไฮ่นั่นกันนะคะ แต่โดยรวมแล้วงามงามแฮงค่ะทุกคนเขาไหมค่ะ โอ้ยสุดยอดเลยค่ะทุกคน งามเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งเพลินๆนำกันเด้อค่ะแต่ว่าหม่องนี้ลำไยสามารถย่างได้อยู่แต่ว่ามันจะมีคันไถนาอีกฝั่งพุ่นน่ะ ลำไยบ่แน่ใจว่าลำไยสิย่างไปได้บ่ค่ะ ลองย่างไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวนะได้บ่น้อ ได้บ่น้อ เดี๋ยวไว้พาทุกคนย่างไปชมเรื่อยๆเนาะค่ะ ย่างมาชมเรื่อยๆค่ะทุกคน อันนี้ก็พอย่างได้อยู่นะคะคันไถนาแปลนอยู่ นี่ค่ะ โอ้สุดยอดเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวได้ลองย่าง ค่ะทุกคน ได้อยู่ค่ะทุกคนเดี๋ยวค่อยๆย่างเนาะอ้ายชายเพิ่นว่าเพิ่นสิไปใส่เบ็ดค่ะทุกคน <laughs> เพิ่นว่าสิใส่เบ็ดกำลังขุดเหงื่อ ค่ะ โอ้ทุกคนน่าสิย่างไปได้อยู่เนาะหรือจั่งใด นี่ค่ะ ย่างไปได้อยู่ดอกเนาะ โอ้ยเขางามแฮง เบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่งลุงกับหลานเพิ่น <laughs> มีความสุขเนาะค่ะทุกคน เห็นไหมคะ สวยๆงามๆ งามมากเลยค่ะทุกคน ท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนางามๆเลยค่ะทุกคน งามเนาะค่ะ เบิ่งแบบเพลินแบบสบายตาสบายใจมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่พาย่างไปเบิ่งฝั่งพุ้นค่ะทุกคน ออนซอนนะคะ เพิ่นสิเป็นนาขั้นบันไดนะคะ ฝั่งนี้นะคะ เพิ่นสิสูงนะคะ ทุกคนนี่ สังเกตฝั่งนี้สิสูง แต่นี่สิเป็นขั้นบันไดลงอะ สิต่ำ ต่ำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เป็นขั้นบันไดเนาะค่ะนี่ นี่ไฮ่นี่เพิ่นสิสูง มีน้ำเต็มนะคะ แต่เพิ่นสิมีคันไถนาคั่นนะคะ นี่ ฝั่งหม่องนี้สิเป็นข้างล่างนะคะ เพิ่นสิเป็นขั้นบันไดไปค่ะทุกคนนี่ สังเกตไฮ่นานะคะ นาแต่ละอันนี่ แต่ละไฮ่นี่เพิ่นสิบ่ส่ำกันนะคะ เพราะว่าเพิ่น มันเป็นนาแบบว่า โอ๊ย ลำไยตกใจ <laughs> ทุกคน นก เพราะว่าเป็นนาที่แบบว่าเนี่ยค่ะ ทุกคนนี่สิเห็นได้ชัดเจนนี่นะคะ นี่ฝั่งนี้นะคะ พื้นที่บ่ได้เรียบนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สิสูงนี่ค่ะ หม่องนี้สิสูงนะคะ นี่ หม่องนี้สิต่ำนี่ค่ะ ทุกคน นี่สิต่ำ เป็นขั้นบันไดนะคะ ทุกคน เป็นนาขั้นบันได ที่ลำไยเคยว่านะคะ เพราะว่านาเพิ่นสิเป็นพักๆไปเนาะค่ะ ฝั่งนี้สิเป็นข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าดอนะคะ ทุกคนนี่ ทุ่งโน่นนี่เป็นข้าวเจ้าดอ ฝั่งพุ้นนะคะ ทุกคน ฝั่งกอไผ่ฝั่งพุ้น ก็สิติดห้วยนะคะ ติดห้วยเพิ่นก็สิใส่ข้าวใหญ่นะคะ ข้าวใหญ่นะคะ เขาเอิ้นข้าวดอ ข้าวใหญ่จังซี้ไหมคะทุกคน แถวบ้านลำไยเอิ้นเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ชมเพื่อนๆไปนำกันค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ อู้ย น้ำเต็มไฮ่นอกไฮ่นา งามนะคะทุกคน งามแฮงพุ้นนะ อุ้ย สวยค่ะ งามแต๊งามว่านะคะทุกคน น้องยาง อุ้ย ค่ะ โอ้ คันแต่นาแปนอยู่ค่ะทุกคน <laughs> สขนาดใส่กางเกงขาสั้นนะคะ มาเลาะเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะค่ะ โอ้ ทุกคน 20 นาทีแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวลำไยจะมาต่ออีกคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเวลาเพิ่นสิเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวลำไยจะเฮ็ดเป็นคลิปๆ ไปนะคะ คลิปประมาณบ่เกิน 20 นาทีนะคะทุกคน นะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ลำไยเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ